สวัสดีค่ะ ต้นบุหงาส่าหรี ถูกทิ้งหลายวัน นางขาดน้ำอย่างแรง ใบเหี่ยวจนร่วง อย่าเพิ่งทอดทิ้งนางนะคะ มันยังมีวิธีกู้ชีพนางอยู่ค่ะ เพื่อให้ต้นไม้มีโอกาสได้ฟื้นตัว นี่คือแนวทางแก้ไขมาแนะนำค่ะ หนึ่ง การให้น้ำอย่างระมัดระวังในทันทีและสม่ำเสมอ รดน้ำให้ดินชุ่มชื้น เพื่อให้รากค่อยๆดูดซึมน้ำและฟื้นตัว แต่ไม่ถึงกับมีน้ำขังจนรากเน่านะคะ ตรวจสอบการระบายน้ำให้แน่ใจด้วยนะคะว่าดินมีการระบายน้ำที่ดี หากดินแข็งหรือน้ำซึมได้ยาก อาจจะต้องทำการพรวนดินเบาๆรอบโคนต้น แต่ระวังอย่าให้โดนรากนะคะ สอง การตัดแต่งกิ่งเพื่อลดการคายน้ำ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใบแล้วก็ตามนะคะ แต่การตัดแต่งกิ่งที่แห้งก็ช่วยลดภาระของต้นไม้ได้ค่ะ ในการที่จะลำเลียงน้ำไปเลี้ยงส่วนที่ไม่จำเป็นนะคะ ให้ตัดเข้าไปจนถึงส่วนที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นิดหน่อยได้เลยนะคะ สาม การพักฟื้นและดูแลสภาพแวดล้อมด้วยการให้ร่มเงาแก่ต้นบุหงาส่าหรีที่กำลังพักฟื้นเพื่อลดความร้อนและลดการคายน้ำค่ะ การคลุมดินใช้เศษหญ้าแห้ง ฟาง หรือวัสดุคลุมดิน คลุมบริเวณโคนต้นเพื่อช่วยรักษาความชื้นในดินได้นะคะ สี่ การเสริมสารอาหาร ห้ามใส่ปุ๋ยเคมีที่มีความเข้มข้นสูงในทันทีนะคะ เพราะอาจทำให้รากที่อ่อนแออยู่ยิ่งเสียหายได้ค่ะ ควรเน้นบำรุงรากด้วยน้ำยาเร่งราก หรือน้ำหมักชีวภาพ ฮอร์โมนไข่ก็ได้ค่ะ ผสมน้ำแล้วก็รดที่โคนต้น เพื่อช่วยกระตุ้นให้รากฟื้นตัว แล้วก็แตกรากใหม่ แล้วรอจนกว่าต้นจะเริ่มผลิยอดแตกยอด หรือมีใบอ่อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วจึงค่อยๆเริ่มให้ปุ๋ยบำรุงตามปกติในปริมาณที่น้อยก่อนนะคะ การสังเกตหากกิ่งเริ่มมีสีเขียว หรือมียางออกมาเมื่อขูดเบาๆ แสดงว่าต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่และกำลังฟื้นตัวค่ะ คติสอนใจสำหรับคลิปนี้ ชีวิตก็เหมือนต้นบุหงาส่าหรี จงผ่านช่วงเวลาที่ร่วงโรยด้วยความหวัง เพราะเมื่อใดที่เราได้รับการเยียวยา และพร้อมที่จะบานอีกครั้ง เราจะเปล่งประกายด้วยความงามที่เลิศล้ำและมีคุณค่าสูงส่งยิ่งกว่าเดิม มีใครเห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งให้หน่อยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย